หยังกับปั้นกูก็บ่เคียดมึงเคียดหยังกระดากระแดนะนะ เออมึงนี่ขี้งอนแท้นะ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูได้อีปึก มึงปึกมึงหนีไกลกูเลย แม่กูบ่ได้ปึกจักหน่อยจักหน่อยซื่อๆ โอ้ กินอาหารบำรุงสมอง
ค่าตุ๊กตาเหรอคะ <laughs> เล่นตุ๊กตา
ง่ายค่ะเรียนตุ๊กตา ไอ้ปั่นมึงเป็นหยังปั่น
งอนพ่อเหรอ
อันนี้มาเอาเอาตุ๊กตามาเล่นมาสโนมา ตุ๊กตามาเล่นค่ะ
อันเนี้ยครับ
มามาป๊าป๊าโอพี่กับ
งอนอะไร เออ <laughs> เสียงตามงอน งอนอะไรนะ ปันงอน งอนอะไร
เบื้องหน้าเลยคน
งอน งอนอะไร อ่า ฮัลโหล
งอนอะไรพ่อลูก
นั่งเหมือนเดิม
มันงอนป๊าป๊า พ่อมาแล้วไม่คุยด้วยเปล่า
ไปด้วย
เดินเข้าบ้านแล้วพ่อก็เดินออกมาหาน้อง
อ๋อ
พ่อเอิญหน่อยจะค่ำ เออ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  ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
เออมึงเคียดอีหยังกับปั่นกูก็บ่เคียด มึงเคียดหยังกระดากระแดนะนะ เออมึงนี่ขี้งอนแท้นะ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูได้อีปึก มึงปึกมึงหนีไกลกูเลย แม่กูบ่ได้ปึกจักหน่อยจักหน่อยซื่อๆ โอ้ กินอาหารบำรุงสมอง
ใครเล่นน้ำเนี่ยฮะ ใครเล่นน้ำคะ ใคร ดูสโนว์คว่ำน้ำเปียกหมดเลย ไปเล่นตุ๊กตาหนูโน้นลูก
ตุ๊กตาอยู่ไสวะ
สโนว์ ตัดตุ๊กตา
อาโนขา อาโน ว่าอย่างวะ
ปาน ปานเอ้ยเล่นกับน้องปะ ไปเล่นกับน้องปะ
หายก่อน
ผู้ชายขี้งอน เล่นอะไรหนู
เล่นอะไรคะฮะหนูเล่นอะไรก็ได้ค่ะหนูไม่บอกคุณแม่หรอกค่ะ
มันผ้าเช็ดเท้านะลูก
แล้วมันผ่าเช็ดเท้ากูสิเล่นนะ
มันมืดนะ
นะคุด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 
ไปไปพัดลมดีกว่าไปยุงจะกัดไปไปหาป๊าป๊าไปไปนอนกับพี่ปั้นไป ไปเร็วลุกลุกไปวิ่งค่ะ
วิ่งค่ะฮะไม่ไปค่ะฮะไม่ไป อย่ามาสั่งนะ อย่ามาออกคำสั่งอีหลาอีด่าบ่ค่ะ
อย่าทำน้องนะลูก ให้เล่นกับน้องเฉยๆน้องไม่ได้ดื้อ เอ้ยผู้ควบคุม
มึงดื้อติสนมมึงดื้อติมานี่กูจะจัดการมัน ไอ้กัดเอวมันก็น่า โอ้ย บ้านอย่าทำเราสิ อย่าทำเราแหงสิเราเจ็บนะ ไอ้กูสวบมึงเลยปั้น มึงเฮ็ดแหงนะมึงเฮ็ดแหง
เอาฮันอย่าเล่นกับน้องแรงแท้
ไอ้พ่อชายเนี่ยชายหลานเนี่ย
เปียกหมดเลย
บ้านแม่เหรอ
น้องมาเร็วมาค่ะออกมาค่ะสโนออกมาค่ะสโนออกมาค่ะ อะไรเร็ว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 
ฮะไม่ต้องไปกูว่ามึงไปแล้วมึงอย่าไปหาอีแม่กู ฮะกูจะไปมึงอย่ามาหากู
โอ้เบาๆลูกเบาๆเบาๆ ปานอย่าทำน้องแล้ว อืมเอาเอา สู้ไม่ถอยนะสโนน้อยหาพ่อแล้วลูกไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสโนขึ้นแค่แล้วลูกเร็ว
แค่ไอ้แม่ใช่นะแม่
ต้นขึ้นมานี่เลย
ไปไปหาพ่อเร็ว
ไม่แม่ใช่อะไรนะ
พี่ปั้นหยุด หยุด พอแล้วลูกพอแล้ว
เฮ้ยอีหลาขึ้นอีหลาขึ้นเตียงเร็ว
ไปขึ้นแค่หาพ่อเร็ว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 ให้พ่ออุ้มเร็ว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 
ไอ้พ่อยานะพ่อบักลายเครียดอีกเด้ เอาน้องได้ น้องอีหลากับลูกคุยกันได้สิลูกสะใภ้ นะ
เอาไม่มีใครขึ้นแม่ขึ้นแล้วนะ เออ ยังยอง อ้าว เสร็จเลย เสร็จโนโนะเลย
อย่างวะโดดขึ้นมาลืม
ลืมเอาขนมขึ้น
นะ อร่อยจังเลยค่ะคุณแม่
ว้ายสโนอีกแล้วนี่คือที่ฉี่นางนะจะบอกให้ เนี่ย หน้าบ้านตรงนี้แถบนี่ทั้งแถบแล้วก็ในบ้านคือที่ฉี่นางสโนนะคะทุกคน ยังไม่ยอมออกมาฉี่ข้างนอกกว่าฉี่เดินเข้าบ้านนะคิดดู สโนสโน โดนแน่ๆ ไปเอาผ้ามาถูเลย
ก็ถูแล้ว ปวดเยี่ยวมองนี้ก็เยี่ยวนี่แล้วนะ
ขึ้นไปสิ ขึ้นไปเร็วป้านขยับไป เดี๋ยวให้น้องนั่งด้วยเร็ว หาวหาวหาวสโนทำไมทำท่าอย่างนั้นล่ะคะ ฮะร้อนเหรอคะ ฮะ ดูซิไปแย่งที่พัดลมพี่เขาเบื้องนางเบื้องนางพูดอะเบื้องนางเด้อเดี๋ยวจะเขางาบหัวขึ้นอย่างเนี่ยพ่ะ โอ้ย แย่งพื้นที่พี่เลย โอ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนก็เบียดน้องมาสิลูก โอ้ยเป็นพี่ชายเสียสละตลอดเลยอะ แต่แม่จับสโนเข้าบ้านเลยเนาะ
บอกแล้วอย่ามีเมียเชื่อ พ่อบอกแล้วห้ามมีเมียมีเมียก็ลำบากอย่างนี้แหละลูกเอ้ย
อะไรนะคะ
มีเมียมันก็ลำบากอย่างนี้แหละลูกต้องเสียสละทุกอย่าง เหนื่อยอกเหนื่อยใจ มีพัดลมตัวเดียวก็ต้องแบ่งให้เขาลูกเอ้ย อย่าไปมีนะใช่ไหมเลิกได้เลิกลูกเอ้ย
เอาแล้วทำไมพ่อไม่เลิกล่ะคะ
มันไม่ทันแล้วลูก
อหย่างวะ
เกา
พ่อไว้อหย่างวะ คัน คันเกาก่อนเกาก่อน ไอ้
อืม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  มันไหมลูก อืมอืมอืม เกาได้มองมันมากเลยว่ะ
นี่อะไรในหูวะพ่อดูดิ
มีดอก
หืม
เกาไปตามภาษาหลับแล้วยายคนเนี้ย ฮะ มันเที่ยว